สวัสดีครับ วันนี้ผมเอามีดอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดโกนสะบัดหนังหรือว่า Straight Razor นะครับ มีดโกนเนี่ยครับยุคแรกๆเนี่ยที่เขาค้นพบกันนะครับ ก็ผลิตโดยช่างจากอียิปต์โบราณนะครับ เขาค้นพบในสุสานอียิปต์ เมื่ออายุย้อนไปถึง สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลเลยนะครับ ก็จะเป็นที่เขาค้นพบก็จะเป็นใบ ตัวใบมีดจะมันจะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กชิ้นหนึ่งตีเป็นแบนนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กโค้งงอๆมานะครับ เอาไว้ล็อกกับนิ้วอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีพัฒนาการอะไรนะครับ ใช้ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณนู่นนะครับ แล้วก็นักประวัติศาสตร์เขาก็เคยค้นพบชาวโรมันก็ใช้มีดโกนเหมือนกันนะครับ แถวกรุงโรมนะครับ ในศตวรรษที่หกนะครับ แล้วช่วงปี หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ ก็ได้มีการจดทะเบียนผู้ผลิตมีดโกนที่พับได้นะครับ ที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของพวกมีดโกนพับมีดโกนสะบัดหนังอะไรพวกนี้นะครับ มีดโกนสะบัดหนังเนี่ยนะครับ ยุคก่อนนะครับ ยุค ยุคแต่ก่อนนะครับ มันเป็นวิศวกรรมที่ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดวิศวกรรมเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องทำให้ใบมีดบางจัดนะครับ คมจัด มัน มันผลิตยากนะครับ แล้วก็ มันผลิตยากเหมือนกับปากกาลูกเลื่อนนะครับ ยุคแรกๆยุคนู้นนะ แต่ยุคนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ เอ่อ มีอุตสาหกรรมที่ทันสมัยแล้วเนี่ย มันก็ผลิตง่ายแล้วนะครับ ไม่มีความซับซ้อนอะไรอะไรนะครับ แล้วก็มีดโกนเนี่ยนะครับ มันมีหลายเกรดนะครับ มีตั้งแต่เกรดใช้งานทั่วไปนะครับ แบบเล่มนี้ที่ผมเอามาให้ดูกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมีดเกรดราคาถูกหน่อยนะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ มีระดับกลางๆนะครับ มีโกนอย่างประมาณว่า ของเยอรมันนะครับ เมืองโซลิงเจนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นงาน custom เลยนะครับ ของโบเกอร์ ดามัสกัสอะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่าของงานของ Iron Craig หรือว่างานของ เค ดับเบิลยู บี Knife นะครับ พวกนั้นจะเป็นงาน custom ที่ราคาสูงนะ สวยมากด้วยนะ ดีไซน์ของมันสวยมากๆเลยนะครับ พวกมีดโกนพวกนี้มันมีเสน่ห์นะครับ มันมีเสน่ห์ แล้วก็มันมีพัฒนาการของมันนะครับ มีดโกน ตอนนี้ก็มัน มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ จากมีดโกนสะบัดหนังแต่ก่อนนะครับ ที่ถ้า ถ้าเป็นยุค เอ่อ Gen X อย่างผมนะครับ ยังตัดผมในร้านตัดผมยุคก่อนอยู่นะครับ ก็จะมี ก็จะทันนะครับ ทันตัวนี้นะครับ ก็จะพอใช้ใช้ไปพักหนึ่ง แล้วเขาจะไม่ ไม่คมแล้วนะครับ เขาจะเอามีดใบมีดโกนเนี่ยครับ ไปรูดกับหนังข้างๆโต๊ะนะครับ เขาก็เลยเรียกว่ามีดโกนสะบัดหนังนะครับ ยุคนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ มีดโกนพับได้แบบนี้ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนใบได้นะครับ ก็จะเอาพวกใบของจิเลตสองคมนะครับ มาใส่นะครับ ก็จะมี มีแบบนี้แต่เปลี่ยนใบได้นะครับ เป็นพัฒนาการนะครับ แล้วก็มีมีดโกนจิเลตไปเลยนะครับ ที่เป็นมีดโกนสองคมที่เราใช้โกนหนวดกันทุกวันนี้นะครับ หรือว่ามีดโกนเหล็กพับซองแดงๆนะครับ สุกถูกของจีนนะครับ ยี่ห้อไซยูริอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นมีดโกนที่เขาใช้กันปัจจุบันณปัจจุบันนี้นะครับ มีดโกนพับได้นะครับ หรือว่ามีดโกนสะบัดหนังพวกนี้มันมีเสน่ห์นะครับ มันมีเสน่ห์ของมันนะครับ มันก็จะมี เอ่อ ลักษณะของใบนะครับ แล้วก็ด้ามเนี่ยแปลกๆนะครับ ตัวนี้เป็นมีดโกนสะบัดหนังของจีนนะครับ งานจีนนะครับ ตัวใบเป็นเหล็กสแตนเลสนะครับ ขึ้นคมมาเงาคมคมคมกริบเลยนะครับ เงาแวบเลย นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหางของมันนะครับ เขาเรียกว่าแท้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้ล็อกใบมีดนะครับ ตัวด้ามหรือที่จับเนี่ยนะครับ เป็นไม้ลามิเนตนะครับ ยาวสี่นิ้วนะครับ ตัวใบมีดยาวสามนิ้วนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กอะไรนะครับ แต่ว่าน่าจะเหล็กไม่ค่อยดีอะครับ ราคาถูกนะครับ ไม่กี่ร้อยเองนะครับ แล้วก็จะมีหมุดทองเหลืองยึดมาสองตัวนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะแหวนรองมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวมีดเนี่ยนะครับ ตัวใบมีดถ้าดูสังเกตดูดีๆตรงปลายมันนะครับ ถ้าเป็นงานคัสตอมสวยๆนะเขาจะโชว์ตรงปลายเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ปลายใบมีดเนี่ยนะครับเขาจะเป็น แหลมๆเลยนะ แหลมเป็นเป็นขีดเป็นหยดน้ำเลยนะครับ โค้งตรงใบช่วงบนเนี่ยนะครับว่าจะโค้งลงมาก็แหลมเป็นขีดเลยนะครับ สวยมากนะครับ สวยงามมาก ถ้าเป็นงานคัสตอมนะเขาจะโชว์ตีกันนะครับ ว่าจะได้บางขนาดไหนนะครับ มีดโกนสะบัดหนังพวกนี้นะครับ เวลาเขาใช้ไปแล้วนะครับ ช่วงหนึ่งเขา พอมันไม่คมแล้วนะครับ เขาก็จะเอาไปลับกับหนังนะครับ ตัวหนังก็จะเป็น หนังลักษณะเข็มขัดนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ ของผมจะมีแบบนี้อยู่นะครับ มีดโกน มีดโกนที่ผมใช้นะครับ หรือว่าลับมีดต่างๆนะครับ ผมก็จะมีเข็มขัดเก่าเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะตัดแล้วก็เอาไว้ลับนะครับ ดูการใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาฝั่งนี้นะครับ ยึดกับหัวตะปูไว้นะครับ แล้วก็ดึงดึงปลายไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็จะใช้มีดนะครับ มีดโกนสมมุติว่าเป็นสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนที่เขาที่ในร้านตัดผมมีเนี่ยนะครับ เวลาเขาลับเสร็จ เออเวลาเขาใช้จนหมดคมแล้วนะครับ เขาก็จะดึง เอ่อ ชิ้นหนังเนี่ยนะที่มันติดข้างๆโต๊ะนะครับ ข้างๆโต๊ะ ที่ใช้ตัดผมเนี่ยนะครับ เขาจะลูดขึ้นลูดลงอย่างเงี้ยนะครับสะบัดหนังนะครับ เนี่ยนะครับ เขาถึงเรียกว่ามีดโกนสะบัดหนังนะครับ แล้วจะใช้โกนหนวดโกนเคราเราต่อไปได้นะครับ เนี่ยนะครับเขาถึงเรียกมันเป็นที่มาของคำว่ามีดโกนสะบัดหนังนะครับ วิธีใช้นะครับ วิธีใช้งานของมันนะครับ เราเปิดใบขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้แล้วเราจะจับแบบนี้นะครับ เอานิ้วนางสอดเข้าไปที่แท้งมันนะครับ ที่หางมันตรงนี้นะครับ แล้วนิ้วชี้นิ้วกลางก็ล็อกใบไว้นะครับ นิ้วก้อยเนี่ย จะคุมคุมคุมแท้งนะครับ คุมหางมันอีกทีนึงนะครับ นิ้วโป้งก็ล็อกไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้แล้วก็โกนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะล็อกกันนะครับ นิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ จะล็อกกันนะครับ ที่แท้งเนี่ยนะครับ ที่ด้านหลัง นิ้วชี้นิ้วกลางก็ล็อกไปข้างหน้านะครับ นิ้วโป้งก็ล็อกด้านนี้นะครับ แล้วก็ใช้โกนนะครับ ดึงหนังแล้วก็โกนไปนะครับ ตัวด้ามเนี่ยนะครับ มันจะใช้ มันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ มันก็ดีนะ มันเป็นการควบคุมการใช้งานนะครับ ใบมันไม่ไม่ไม่ได้เบาเกินไปนะครับ ก็จะใช้ลักษณะเนี่ยนะครับ โกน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 นะครับ อ่า ลักษณะของมีด มีดพับ มีดโกนสะบัดหนังแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับสำหรับมีดโกนสะบัดหนังนะครับ ถ้าแถวบ้านนะครับมีร้านร้านที่ตัดผมยุคโบราณโบราณนะครับ ที่ยังมี ที่เก้าอี้ทรงโบราณนะครับ ที่มีหนังติดอยู่ข้างๆนะครับ หรือว่าสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะไม่ใช่ เอ่อร้านตัดผมวินเทจแบบสมัยนี้นะครับ เป็นแบบโบราณนะครับ ที่ยังมีรูปโป๊ ติดอยู่นะครับ เป็นเรือนไม้เก่าๆนะครับ คนแก่ๆยังตัดผมอยู่อะไรพวกนี้นะครับ ลองไปใช้บริการดูนะ ลองไปใช้บริการดู มันมีเสน่ห์นะครับ มันเป็นยุคปลายๆของ ช่างตัดผมยุคนั้นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตัดผมก็ได้นะ ลองลองเข้าไปนั่งเก้าอี้ดูนะครับ ให้เขาโกนหนวดโกนเครานะครับ หรือว่าถ้าถ้าแจ๋วเลยนะ คือปั่นตานะ ไปล้างตาดูนะครับ โอ้โห อันนี้อันนี้ไฮไลท์เลยนะ คุณจะเจอความเสียวอันดับสองในชีวิตเลยนะครับ <laughs> ให้เขาล้างตานะ ถ้าถ้าให้เขาโกนหนวดโกนเครานะครับ ไม่ต้องตัดผมก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบนะครับ แต่ให้เขาละโกนหนวดโกนเคราแล้วก็ล้างตาไปด้วยนะครับ ถ้าเขาจะล้างตานะ ผมแนะนำให้นะครับ เอาเอาขานะครับ เอาขาสอดเข้าไป มันจะมีที่วางขานะครับ ที่วางขาตรงเก้าอี้นะครับ เขาจะปรับเอนนอนนะครับ มันจะมีที่วางขานะครับ เราไม่ต้องวางนะ เราอ้อมไปล็อกด้านล่างได้เลย เตรียมตัวรับความเสียวได้เลยนะครับ ถ้าถ้าปั่นตานะ นะครับ แล้วก็เอามือล็อกเกาะเกาะที่จับไว้แน่นๆนะครับ มันจะมันมันจะ มันจะมีความรู้สึกแปลกๆนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู ถ้าใครยังไม่เคยนะครับ ไม่เคยล้างตาในร้านตัดผมสมัยโบราณนะครับ ร้านเก่าๆ เรือนไม้เก่าๆ ที่มีพวกปฏิทินจีนที่ฉีกวันละใบละวันละใบแบบนั้นครับ แล้วก็จะมีรูปโป๊นะครับ ติดอยู่ อะไรพวกนี้นะครับ มันมันมันมีเสน่ห์นะครับ แบบนั้น ลองเข้าดูนะครับ ลองเข้าดู ไปตัดผมก็ตัดร้านวินเทจทั่วไปได้นะครับ แต่ว่า ถ้าถ้าถ้าจะสัมผัสยุคที่ผมตัดผมกันนะครับ ลองเข้าไปโกนหนวดโกนเครานะครับ ให้คุณลุงคุณตาเขาลองโกนดูนะครับ แล้วก็ปั่นตาด้วยนะ ล้างตาด้วย โอ้โห คุณจะเจอประสบการณ์ชั้นสุดยอดเลยนะครับ <laughs> นี่ความลับเลยนะ เอามาเล่าให้ทุกคนชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมีดโกนสะบัดหนังนะครับ มันเป็นมีดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ มีเสน่ห์มากนะ ผมเคยไปเจองาน มีดตราตานะครับ งานโซลิงเจนของประเทศเยอรมันนะครับ ที่สนามหลวงสองนะครับ โอ้โห เห็นราคาแล้วผมอยากได้นะ แต่เจอราคาแล้วสะดุ้งเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับ เป็นมีดขนาดไม่ใช่มีด custom นะ มีดของเยอรมันนะครับ เมืองโซลิงเจนเฉยๆนะครับ มีดโกนพวกนี้ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่น แต่ผมมีกำลังผมก็อยากซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ไปเจอของจีนนะครับ งานดีนะ งานเรียบร้อยมาก ดูการเก็บใบเห็นไหมครับ ก็เลยซื้อมาฮะ มาอธิบายทุกคนชมกันนะครับ ว่ามันมีเป็นมีดอีกสายพันธุ์หนึ่งของมีดกึ่งกึ่งมีดพับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมีดโกนสะบัดหนังนะครับ หรือว่า Straight Razor นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมเอามาแนะนำให้ทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ